สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Natnon Collection อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ Natnon ก็จะขอมา Unbox Herocross HVS 028 Gabby Gabby and Benson นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปชม packaging กันก่อนเลยว่าเขาดีไซน์ออกมาเป็นยังไงนะคะ โดยด้านข้างของทั้งสองด้านนะคะ ก็จะดีไซน์ให้เหมือนว่าเบนสันและแกบบี้นะ แอบอยู่บนชั้นวางจานนะคะของร้าน antique เนาะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นเหมือนภาพรวมของกล่องนี้นะคะ ว่าแกบบี้และเบนสันจะหน้าตาเป็นยังไง ประมาณนี้ค่ะ เอาล่ะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยดีกว่า ไป ทันทะเดน ตัวแรกที่เราจะพามาพบกับเพื่อนๆ ก็คือแกบบี้แกบบี้นั่นเองค่ะสำหรับแกบบี้แกบบี้นะคะ ตัวนี้มีความสูงประมาณ 15 เซนค่ะ มาพร้อมกับชุด polka dot สีเหลือง คือแบบสีสวยสดใสมากๆ แม้ว่าตัวนี้นะคะ detail มันจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ แต่ว่าเขาก็เก็บรายละเอียดได้ดี โดยใต้เท้านะก็ยังมีสแตมป์ตาดิสนีย์พิกซ่าให้เราด้วยแหละ และด้วยความตัวนี้เป็น HVS Hyper Vinyl Series นะคะ ตัวนี้ก็จะมีจุดขยับไม่เยอะนะ อย่างตัวแกบบี้เนี่ยก็จะได้แค่แขนทั้งสองข้างเท่านั้นเอง ซึ่งจริงๆก็แอบอยากจะให้เขาทำเป็น HMF แทนนะคะ มันน่าจะเหมาะมากกว่าเนาะ ตัวต่อไปค่ะที่เราจะไปพบกันก็คือเบนสันกับโบสีดำ ตัวเบนสันนะคะมาพร้อมกับความสูง 22 เซนติเมตรนะคะ และในส่วนของ detail ตัวชุดสูทเนี่ยก็ทำได้ละเอียดดีมากๆเลย ชอบลายเสื้อที่แบบแบ่งเป็นเส้นๆเนอะคือทำได้ดี และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ รองเท้าจ้า รองเท้าเขาเนี่ยทำให้มันวาววับเหมือนในภาพยนตร์เลย แถมก็มีแต้มเท้าด้วยเหมือนกันนะ คืออันนี้เก็บรายละเอียดดีมาก ชอบค่ะ ตัวต่อไปเนี่ยก็เหมือนกันนะ ต่างกันแค่เป็นเบนสันกับโบสีแดง ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีความกระหยิ่มยิ้มย่อง เอาจริงๆก็คือเหมือนกัน อ่ะ นั่นแหละทั้งชุดทั้งรองเท้าเนี่ย detail เหมือนกันเป๊ะเวอร์ แต่พอจัดมายืนรวมกันเนี่ยบอกได้เลยว่าเท่มาก ยิ่งจัดวางให้แกบบี้ยืนข้างหน้าเบนสันนะ ยิ่งทำให้รู้สึกว่าแกบบี้เนี่ยมีอำนาจดูมีอิทธิพลมากๆ และเบนสันเนี่ยเป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์สุดๆ คือแบบถ้าใครดู Toy Story 4 แล้วอินน่ะ บอกเลยว่าตัวเนี้ยต้องจัดแล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ย Natnon คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้ารักเลยก็ฝากกด subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า